ต่อมานะคะเด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยปฐมวัยขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 13 ค่ะเด็กๆ มีเลข 1 กับเลข 3 นะคะ เปิดมาแล้วเราจะมาพบกับหน้านี้นะคะเด็กๆ ฝึกคัดเขียนพยัญชนะค่ะ อ่านตามครูฝึกคัดเขียนพยัญชนะ นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง แล้วระบายสีภาพค่ะเด็กๆ มาดูกันนะคะ นอ นอหนู หอนออูหนู เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวบอ บอใบไม้ บอไอใบ มอไอไมมิโทไม้ ใบไม้ เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ตัว ปอ ปอปา ปอรออาปลา เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวผอ ผอผึ้ง ผออึงอผึง ไม่โทผึ้ง ผอผึ้งนะคะเด็กๆ เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเลยนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ